สวัสดีครับ สำหรับ อี พี นี้ เราก็จะพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนหัวนะครับ ว่าจะเปลี่ยนหัวยังไง เปลี่ยนหัวก็คือตัวนี้ครับ เปลี่ยนค่าความดีความชั่วนะครับ เราสามารถกดดูได้ที่ตรงนี้นะ ตรงนี้เลย ให้มาที่ ตรวจสอบวิถีคุณธรรมความชั่วนะครับ ก่อนที่เราจะไปแลกยา กับ เอ็น พี ซี นะ เราจะต้องมีค่าความดีความชั่ว ความโหดเหี้ยมเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อย นะครับ ค่าตรงนี้นะ หรือให้มันเปลี่ยนหัวไปแล้วนะครับ แล้วก็ต้องมาดูว่า ค่าคุณธรรมเรามีมากกว่า สองร้อย ไหม ให้ดูตรงนี้เป็นหลักนะ ค่าตัวแรกเนี่ยเขาสรุปมาให้เราแล้วว่าเฉลี่ยแตกต่างกันแล้วเนี่ยเท่าไหร่ ตรงนี้ต้องถึง สองร้อย นะครับ โอเค เมื่อเราเข้าใจเงื่อนไขแล้วใช่ไหม ก็มาดูเลยดีกว่าว่า เอ็น พี ซี ตัวไหนที่ให้เราแลกได้บ้าง แล้วก็ยาตัวเนี้ยสามารถแลกได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่ง ไอ ดี ต่อหนึ่งตัวละครนะ ให้เรามาที่เมืองเฉิงตู แถวแถวคอกม้านะฮะ พิกัด พิกัดเนี่ยผมแปะไว้ให้แล้วนะ ใน ในปกคลิปนะครับ ให้ไปดูได้นะ ให้มาหาเท่าประหลาดฮะ แล้วให้เรากดคุย quest ครับ มันจะมีสอง quest นะ ซึ่งเราจะต้องเลือก quest แรกคือคารวะผู้อาวุโสนะฮะ เรากดเข้ามาเนี่ย เราจะยังไม่ได้รับนะครับ เขาจะให้เราเลือกยาหนึ่งเม็ดตรงนี้นะ ตรงนี้ ก็ให้เรา กดตรงนี้เลยครับ คุย quest ต่อไป ได้รับครับ จากนั้นเขาจะให้เราส่ง quest ใช่ไหม แล้วก็ส่ง quest ครับ ตรงส่ง quest นี่สำคัญ คือเราต้องเลือกหนึ่งชิ้นนะฮะ หนึ่งชิ้น ก็ ไล่ตั้งแต่อันแรกก็คือ หัวดีหรือหัวหรือหัวยุทธนะครับ อันที่สองหัวชั่วครับผม อันที่สามครับ หัวบ้าครับ สีเหลืองนะ บ้าหรือคลั่งนะครับ สุดท้ายอันที่สี่ครับ เป็นหัวมารนะ แต่มันจะเขียนว่าหัวชั่วเหมือนกัน อันเนี้ยชั่วคือเลว อันนี้ก็ชั่วคือมารนะ เลวคือชั่ว ชั่วคือมาร อ่ะ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจตรงไหนก็เดี๋ยวซิมาถามผมในเกมอีกทีหนึ่ง ก็ไล่ใหม่นะ ดี ชั่ว บ้า มาร ของผมจะเลือกเป็นมารนะครับ ตัวนี้เพราะจะเอาไปเข้าดอกท้อ เราเลือกเสร็จปุ๊บนะ ให้เรากดให้ดีนะครับ ให้มันมีวงสีเขียวๆตรงเนี้ย รอบไอเทมที่เราต้องการ จากนั้นก็กดขอบคุณผู้อาวุโสครับ อ่า เราจะยังไม่ใช้ก็ได้นะ เนี่ยฮะ มันจะอยู่ในกระเป๋าของเรา นี่ครับ เป็นเม็ดเลย ตามที่เราเลือกมา ถ้าเรากดใช้หัวจะเปลี่ยนทันที ผมจะยังไม่กดใช้ตอนนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ